สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูเป็นตัวแทนของงานนักศึกษาวิชาทหารนะครับกิจกรรม พัฒนาผู้เรียนโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนะครับวันนี้จะมา ชี้แจงนะครับรายละเอียดนะครับในการที่นักเรียนจะต้องไปเตรียมสภาพร่างกายตัวเองนะครับในช่วงที่เราจะมีการทดสอบสมรรถภาพนะครับในการเรียนรอดอ ซึ่งนะครับมีอยู่สามท่านะครับที่เราจะต้อง เอ่อเตรียมตัวที่ต้องไปทดสอบร่างกายนะครับก็คือหนึ่งนะครับท่าดันพื้นนะครับสองลุกนั่งครับและก็สามวิ่งนะครับสองรอบสนาม นะทีนี้ในแต่ละท่านะครับจะมีการปฏิบัติยังไงนะครับแล้วก็มีการให้คะแนนยังไงนะครับวันนี้ครูจะมาชี้แจงแล้วก็ให้มีวิทยากรนะครับสาธิตให้เรียนดูว่าเราจะเตรียมตัวแล้วก็ทำท่าต่างๆยังไง ท่าแรกนะครับเรามาพูดถึงท่าดันพื้นนะครับ นักศึกษาชายนะครับที่ จะต้องทำการทดสอบนะครับ ภายในเวลาสองนาทีนะครับนักเรียนจะต้องดันพื้นให้ได้ยี่สิบสองครั้ง ยี่สิบสองครั้งนี้นักเรียนจะผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือนักเรียนได้หนึ่งร้อยคะแนนถือว่าผ่านท่าที่หนึ่งนะครับได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม ส่วนคนที่ได้ไม่ถึงยี่สิบสองล่ะครับก็คะแนนก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับเช่นยี่สิบสองได้หนึ่งร้อยใช่ไหมครับยี่สิบเอ็ดก็จะได้เก้าสิบห้าคะแนน ได้ยี่สิบครั้งก็เก้าสิบคะแนนนะครับสิบเก้าครั้งแปดสิบห้าคะแนนคะแนนจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงนักเรียนได้สองครั้งนั่นคือศูนย์คะแนนนั่นคือไม่มีคะแนนนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าใครได้น้อยกว่าสองครั้งนักเรียนไม่มีคะแนนสำหรับท่านี้สำหรับนักศึกษาวิชาทหารชายนะครับสองครับสำหรับผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงนะครับสองนาทีเช่นเดียวกันแต่นะครับจำนวนจะลดลงยังไง ก็คือผู้หญิงได้สิบห้าครั้งนักเรียนจะได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม นะครับเห็นไหมครับไม่เยอะเหมือนผู้ชายเช่นเดียวกันถ้าน้อยกว่าสิบห้าล่ะสิบสี่ได้เก้าสิบสามนะครับสิบสามได้แปดสิบหก สิบสองได้เจ็ดสิบเก้าคะแนนนะครับ ผู้หญิงเนี่ยนะครับได้อย่างน้อยหนึ่งครั้งก็จะได้สองคะแนนเพราะฉะนั้นผู้หญิงไม่มีศูนย์คะแนนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนต้องเตรียมตัวให้ถึงสิบห้าครั้งเพื่อให้ได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มเพื่อผ่านท่าที่หนึ่งนะครับเพื่อการันตีว่าหนึ่งนักเรียนได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม อ่ะโอเคครับนี่คือเกณฑ์การให้คะแนนนะครับเรียนจะได้ทราบว่าเราต้องเตรียมตัวผู้หญิงสิบห้าครั้ง ผู้ชายยี่สิบสองครั้งทีนี้ขั้นตอนในการที่เราจะทดสอบร่างกายเราจะทำท่ายังไง มันจะมีอุปกรณ์นะครับคืออุปกรณ์ตัวนี้ นะครับ สมมุติว่าเป็นตัวที่วางไว้เป็นตัวนับคะแนนนะครับซึ่งถ้าเราไปทดสอบเขาจะวางไว้นักเรียนจะต้องหน้าอกต้องไปสัมผัส ถ้าไม่สัมผัส จะไม่นับคะแนนนะครับทางเจ้าหน้าที่จะไม่นับคะแนนให้ให้พวกเราเพราะฉะนั้นหน้าอกต้องไปสัมผัสที่ตัวนับคะแนน อ่ะเดี๋ยวครูจะ ให้วิทยากรนะครับสาธิตให้ลองขึ้นมาดูนะครับ อันนี้คือท่าเตรียมนะครับ ท่าเตรียมครับ อันนี้ท่าเตรียมแต่ว่ารูปแบบจะอยู่ในการพักได้ก็คือขานะครับหัวเข่าแตะที่พื้นได้ เมื่อครูบอกว่า เริ่มนะครับอ่ะของ นักเรียนสังเกตนะครับแขน ตึง หลังตรง นะครับ ห้ามแอน สะโพกนะครับลงอ่ะดูท่าที่ไม่ถูกต้องครับท่าแอนแอนแอนเอวครับแต่สะโพกลง อ่าแบบนี้ไม่ถูกนะครับเวลาลงแขนต้องลงทั้งหมดอ่ะดูท่าที่ถูกต้องท่าที่หนึ่งนับหนึ่ง อ่านี่คือถูกต้องสังเกตไหมครับตัวนี้จะต้องแตะ ครับจะต้องแตะ อ่ะดูอีกครั้งครับนับหนึ่ง อ่าถูกต้องครับนี่คือท่าที่ไม่ถูกครับอีกครั้งหนึ่งครับถ้าไม่ถูกครับไม่ถูกต้องก็คือแอนลงไป เอออย่างเงี้ยไม่นับนะครับอย่างนี้ไม่นับ ครับเพราะฉะนั้น ต้องทำให้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวตอนปิดเปิดภาคเรียนเราจะนัดเจอกันอีกครั้งนะครับขอบคุณวิทยากรครับสำหรับท่าที่หนึ่งครับ อ่ะผ่านไปท่าที่หนึ่งครับต่อไป ท่าที่สองนะครับต่อเนื่องเลยก็คือท่าลุกนั่ง นะครับ ผู้ชายนะครับภายในเวลาสองนาทีเช่นเดียวกันลูก นักเรียนจะต้องลุกนั่งนะครับให้ได้ สามสิบสี่ครั้ง นะครับสามสิบสี่ครั้งนั่นคือผ่านท่าที่สองจะได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม นะครับ เช่นเดียวกันถ้าน้อยกว่าสามสิบสี่ครั้งสามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบเอ็ดคะแนนก็จะลดหลั่นลงมาจนถึงได้หนึ่งครั้งได้หนึ่งคะแนนนั่นคือคะแนนน้อยมาก นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะได้การันตีว่าเราเรียนนักศึกษาวิชาทหารนะครับเราจะต้องได้สามสิบสี่ครั้งสำหรับผู้ชายนะครับฝึกซ้อมท่านี้ไม่ยากนักนะครับเดี๋ยวจะมีการสาธิตเช่นเดียวกันครับผู้หญิงครับสองนาทีเช่นเดียวกันแต่ผู้หญิง ยี่สิบห้าครั้งจะได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มสำหรับผู้หญิง นะครับยี่สิบสี่ครั้งก็เก้าสิบหก ยี่สิบสามครั้งเก้าสิบสอง ลดลงมาจนกระทั่งหนึ่งครั้งได้สี่คะแนน นะเพราะฉะนั้น ผู้ชายจะต้องได้สามสิบสี่ครั้งภายในสองนาทีผู้หญิงยี่สิบห้าครั้งภายในเวลาสองนาทีจะได้ผ่านท่าที่สอง ครับอ่ะเรามาดูวิทยากรนะครับสาธิตท่า ท่าเตรียมนะครับสังเกตท่าเตรียมนะครับ หัวเข่านะครับงอขึ้น เล็กน้อย นะครับมือประสานท้ายทอยนะครับมือประสานท้ายทอยนะครับจะมีเพื่อนนะครับคนหนึ่งไปจับขาให้เราแบบนี้ ในการสอบก็แบบนี้เช่นเดียวกัน แล้วเวลาลงนะครับเอาที่ถูกต้องนะครับหนึ่ง ขึ้นสังเกตนะครับ ศอกต้องแตะที่หัวเข่า จึงจะนับหนึ่ง ครับถ้าศอกไม่แตะอ่ะดูครับศอกไม่แตะยังไง ศอกไม่แตะนะครับอันนี้ ไม่นับอันนี้ไม่นับนะครับเพราะฉะนั้นจากการนับคะแนนศอกจะต้องแตะ นะครับที่หัวเข่า นะครับอ่ะแล้วมีเทคนิคครับก็คือพยายามใช้ข้อศอกนะครับไปแตะกับพื้นเพื่อเป็นตัวยันปึ้งให้เราพยุงตัวขึ้นถ้าเราจะหมดแรงอ่ะสาธิตครับ ดันอึ้งอ่าสังเกตนะครับข้อศอกเราจะดันเพื่อให้เรามีแรงดันขึ้น โอเคครับนี่คือการทดสอบของท่าลุกนั่งครับของคนนี้ก่อนครับ ผ่านไปแล้วสองท่านะครับเกี่ยวกับ ท่าลุกนั่งแล้วก็ท่าดันพื้นนะครับอีกหนึ่งรายการนะครับที่ ส่วนมากนะครับที่เราจะตกก็คือการวิ่ง แต่ปีที่แล้วจะโชคดีนิดนึงเนื่องจากว่ายังมีสถานการณ์โควิดนะครับก็เลยมีการยกเว้นในเรื่องของการวิ่ง ซึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับที่จะถึง เนื่องจากสถานการณ์โควิดน่าจะคลี่คลายไปแล้วการวิ่งก็คงน่าจะยังมีอยู่ เพราะฉะนั้น จะมีไม่มีเราจะต้องไปฟิตร่างกายของเราให้พร้อมก็คือภายในเวลา อ้อขอไปภายในสองรอบสนามนะครับรอบละสี่ร้อยเมตรเนี่ยก็คือแปดร้อยเมตรเนี่ยนะครับ นักศึกษาชายหรือนักเรียนชายนะครับจะต้องวิ่งให้ได้ภายในเวลาสามนาทีสิบห้าวินาทีนั่นคือนักเรียนจะได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม นะครับถ้าสามนาทีสิบหกวิก็จะกลายเป็นเก้าสิบเจ็ดนะครับสามนาทีสิบเจ็ดก็จะเหลือเก้าสิบสี่ สามนาทีสิบแปด เก้าสิบเอ็ด ลดลงมาเรื่อยๆจนถึงเวลา สามนาทีสี่สิบแปดวินาทีได้หนึ่งคะแนน แต่ถ้าเลยสามนาทีสี่สิบเก้าวินาทีเป็นไปศูนย์นะศูนย์คะแนนนะครับไม่มีคะแนน นะเพราะฉะนั้นการวิ่งนะครับค่อนข้างที่จะ เอ่อเวลากระชั้นมากถ้าเรียนไม่ฝึก การฝึกก็คือต้องวิ่งวันละห้ารอบสนาม วิ่งให้ถึงก่อนนะครับไม่ต้องไปจับเวลา ถ้าวันนักเรียนวิ่งได้วันละห้ารอบแล้วจึงเริ่มนะครับจับเวลานักเรียนจะรู้ว่าอ๋อเราจะต้องทำเวลารอบหนึ่งให้ได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับนี่คือเทคนิคก็คือซ้อมวันละห้ารอบ แล้วผู้หญิงล่ะผู้หญิงนะครับ สองรอบสนามต้องให้ได้ภายในเวลาสี่นาที ถ้า สามนาที ห้าสิบเก้านั่นคือหนึ่งร้อยเต็มเช่นเดียวกันคือห้ามเกินสี่นาทีนักเรียนจะได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม สี่นาทีหนึ่งวิก็เก้าสิบเจ็ดนะครับสี่นาทีสองวิเก้าสิบสี่ สี่นาทีสามวินะครับก็ ขอไปนะครับ ศูนย์จุดสาม วินะครับสี่นาที ศูนย์จุดสี่ วิก็คะแนนลดมาเรื่อยๆจนถึงสี่นาทีสามสิบสี่วินาทีนักเรียนจะได้ศูนย์คะแนน เพราะฉะนั้นการที่จะการันตีว่าเราจะได้ผ่านเรียนก็คือนักเรียนจะต้องผู้ชายนะครับภายในเวลาสามนาทีสิบห้าวิผู้หญิงภายในเวลาสี่นาทีนะครับห้ามเกินนี้นั่นคือการันตีว่านักเรียนผ่าน ถ้านักเรียนผ่านนะครับทั้งสามท่าที่บอกนะครับนักเรียนก็จะได้สามร้อยคะแนนเต็มนั่นคือการันตีว่าเราเรียน วิชานักศึกษาวิชาทหารได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็มาชี้แจงทัก เบื้องต้นนะครับให้เราได้ไปเตรียมตัวในช่วงที่หยุดภาคเรียนนะครับจะได้มีเวลาเปิดเทอมนะครับเราจะครูจะนัดอีกรอบว่าเราจะมีการ ทดสอบนะครับก่อนที่เราไปสอบจริงแบบไหนยังไงสำหรับวันนี้ครับก็ชี้แจงเพียงเท่านี้ครับเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ